สวัสดีจ้า จอย Channel จ้ามื้อนี้จอยก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรคัดพิเศษโค้งสุดท้ายมาให้พี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านได้เบิ่งได้ชมอีกแล้วจ้า โค้งพิเศษเนาะจ้ะเนาะหวยลาวพัฒนาสูตรคัดพิเศษโค้งสุดท้ายจ้าพี่น้องจ้า แต่ว่าก่อนสิไปรับชมก็มาฟังคำเตือนกันจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะมาฟังคำเตือนกันจักนิดนึงจ้ะคำเตือนทางช่องไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเนาะทางช่องไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองดูแลและให้คำแนะนำ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคิดและคำนวณขึ้นมาเองเนาะจ้ะเนาะอาจสิมี ถูกบ้างหลุดบ้างเข้าบ้างก็เป็นเรื่องปกติเนาะจ้ะเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมใส่เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะ หวยลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายสูตรคัดพิเศษของจอยมื้อนี้จอยกะสิมี ตัวเด่นอยู่2ตัวคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า มาเบิ่งตัวเด่นกันเนาะจ้ะเนาะ ตัวเด่นกะสิมี5จ้ะอันนี้คือโค้งสุดท้ายเนาะจ้ะเนาะ เด่น5 5กับ7จ้าพี่น้องจ้า5กับ7จ้า5กับ7เนาะจ้ะเนาะ ฟัน5จ้า นี่ สายหลุดสายวิ่งเนาะจ้ะเนาะนี่เป็นหวยลาวโค้งสุดท้ายของวันที่22เนาะเดือน7 64เนาะจ้ะเนาะ ส่วนตัวเจาะจะมาเบิ่งตัวเจาะกันเนาะจ้ะเนาะตัวเจาะที่น้องจอยสิให้ จ้ะก็มี56จ้ะ56 59 59เนาะจ้ะเนาะ59 54จ้ะ54ส่วนหลัก7เนาะจ้ะเนาะมาเบิ่งหลัก7จ้ะหลัก7ก็สิมี71จ้า71 75 75 78จ้ะ78มาเบิ่ง3ตัวเนาะจ้ะเนาะ3ตัวที่น้องจอยสิให้จ้ะ3ตัวที่น้องจอยสิให้ก็มี7 5 6 7 5 9 5 7 8นี่คือ3ตัวที่น้องจอยให้เนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งตัวเด่นกันจ้ะตัวเด่นที่น้องจอยมักที่น้องจอยสอบเนาะจ้ะเนาะน้องจอยสิขีดไว้ ตรงใต้ๆเนาะจ้ะเนาะสิได้เห็นง่ายๆสิได้เข้าใจง่ายๆเนาะจ้ะเนาะ ก็สิมี56จ้า59 78ส่วน3ตัวเนาะจ้ะเนาะมาเบิ่ง3ตัวจ้ะเนาะ3ตัวที่ตัวเน้นที่น้องจอยมักเนาะจ้ะเนาะก็สิมี7 5 6 5 7 8นี่คือ ตัวเน้นที่น้องจอยมักเนาะจ้ะเนาะถ้ามักตัวใดสอบตัวใดก็แคปหน้าจอไว้ได้ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากทุกคนซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งพร้อมด้วยจ้าเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้น้องจอยได้เห็นคลิปวิดีโอต่อๆไปนั่นเองเนาะจ้ะเนาะ ตัวเลขถูกตัวก็ได้มาจากการคิดเองคำนวณเองเนาะจ้ะเนาะอาจจะมีหลุดบ้างเข้าบ้างก็เป็นเรื่องปกติก็ใส่เป็นแค่แนวทางจากเด็กต่ำกว่า18ปีก็ควรมีผู้ปกครองดูแลและให้คำแนะนำเนาะจ้ะเนาะ รับชมเพื่อความบันเทิงและใส่เป็นแค่แนวทางเท่านั้นจ้าสำหรับคลิปนี้จอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า